บันทึกไป เวลาเดือนวะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับธงชัยเบนซินเล็ก ก็ตากล้องยับเข้ามาตากล้องยับเข้ามา สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา แชร์เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้กับผู้ใช้รถ ก็เป็นรถรุ่น ฟีโน่ครับนี่ ฟีโน่ ตัวคาบูไฟฟ้านะครับเป็น วันนี้อาการที่จะมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันคือเป็นอาการกล่องเสียนะครับ กล่องเดิมจะเป็น2ปลั๊กนะครับ ตัวนี้เช็คอาการเรียบร้อยนะครับก็คือเบ็ดเสร็จแล้วครับคือผมจะสรุป จะทำเป็นคลิปสรุปให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ก็ กล่องเดิม ผมได้สอบถาม อะไรราคาอะไรไปนะครับก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยดัดแปลงครับ ดัดแปลงจาก กล่องเดิม ไม่ใช่หรอนี่ กล่องเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้คือมันเสียแล้วนะครับ ก็ผมจะดัดแปลงใส่ตัว กล่องของ Spark นะครับ มันจะดัดแปลงยังไงมาดูกันครับคือ ตัวเดิมของมันจะมี2ปลั๊ก เป็นคาบูไฟฟ้านะครับเป็น2ปลั๊ก ตัวที่ผมจะมาใช้เป็น ตัวปลั๊กเดียวของ Spark นะครับ ก็ดัดแปลงไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับก็ถอดสายไฟชุดนี้ออกมาครับนี่ ชุดที่อยู่ฝั่งนี้ครับถอดออกมาเลย มาเบิ้งไกลๆเบิ้งหน้างาน จะถอดออกมานะครับแล้วก็ กล่องที่เราจะมาใส่เป็นกล่อง Spark นะครับ ก็ เราจะไล่สียังไง สีเดิมมันจะมี ส้มสีส้ม สีดำ สียังนี่
น้ำตาล
สีน้ำตาล แล้วก็จะมีสี
ขาวฟ้า
ขาวฟ้า ขาวฟ้าแล้วก็ดำ
ดำ ดำน้ำเงิน
ตัวนี้ขาวคาดฟ้า และดำคาดฟ้านะครับ
น้ำเงิน
มันก็คล้ายๆกันละ ตากล้องเถียงเราเบิ้งท่านผู้ชมที่บ่เห็นนี่ ก็มันจะมีรู นี่นะครับหันตัวไอเห็นบ่นี่ไทยไก่โพดเนาะ ตัวกล่องที่เราจะมาใส่เป็นกล่อง Spark นะครับมันจะมีเงี้ยงล็อกนี่เขาเรียกตัวล็อกเงี้ยงล็อกทีนี้ มันจะแล้วก็ นี่ครับหันตัวปลั๊กเข้าหาเรา จะมีทั้งหมด 6ขาครับ โฟกัสบ่ จะมีทั้งหมด6ขาครับ ก็เราจะเสียบ สาย สีดำฟ้าครับนี่ ดำฟ้าใส่ ขั้วที่1ครับ เห็นไหม เงี่ยงล็อกอยู่ข้างล่างนะครับเงี่ยงล็อกอยู่ข้างล่างแล้วก็หันตัวปลั๊กเข้าหาเรา ดำฟ้า ขาที่1นะครับ แล้วก็ ขาวคาดฟ้า ตัวที่2ครับ ตัวที่3ไม่ต้องเสียบครับ มาอยู่แถวล่างครับ แถวล่างจะเป็นสี น้ำตาล สีน้ำตาลนะครับตัวที่1แถวล่างนะครับ แล้วก็ สีส้ม ตัวที่2สีดำ ตัว ที่3นะครับจะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นกล่อง Spark นะครับกล่อง Spark กล่องเดิมจะเป็น2ปลั๊กแบบนี้นะครับ คือมันเสียนะครับ ไม่ใส่ครับราคาสูงครับสอบถาม ราคาอะไรไปแล้วสูงก็เลยมีบังเอิญนะครับมีกล่อง Spark ก็เลยมาแปลงใส่ ก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูครับว่ามันจะติดไหม ไปตากล้องออกไปไกลๆยักหน่อย
เออเจ็บขา
โอเค หลังจากที่เราเดินสายไฟเสร็จนะครับเราก็จะมา สตาร์ทเครื่องดูว่ามันจะติดหรือไม่ติด3 4 action โอเค ล้อหมุนนะครับล้อหมุน ครับบูไฟฝ่าบ่ทำงาน จ่ายไฟไม่คงที่ เป็นอยู่ก็มี โอเคครับ ต้องนั่นละ
เอา
อ่ะ
พ่อเหรอเตะ
พอแล้ว